ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คนบากามละเอียดแล้วก็วุฒิชัยอะไรเก่าละเอียดครับผม วันนี้เจอกันกับวันที่ 13 สิงหาหรือไม่แน่ใจครับ เพราะว่าเมื่อวานก็น่าจะใช่ หยุดวันแม่ครับผม ครับส่วนผมไม่ได้หยุดครับ เพราะว่ายังมีหนี้สินเยอะก็เลยต้องทำงานก่อนครับผม ครับวันนี้เจอกันเช้าๆก็ไม่มีอะไรครับ FC ขอ อัปเดต การทำงานหรือว่า ภาษาพูดภาษาอีสานให้ฟังหน่อยว่างั้นก็เลยโอเค เดี๋ยววันนี้ก็เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาครับผม สีบอกอีสานสู่ฟังครับผม ว่าสีหวานขึ้นน้ำตาลบอครับผม ครับสาวๆไม่ห่างไม่ใหม่ทักเข้ามาครับผมโอเค เดี๋ยวจะ พา FC ได้ดูการพ่นสีหรือว่าเก็บงานวันนี้จะประกอบรถครับผม ครับ วันนี้ก็จะประกอบเทน่าให้ป๋าอยู่ สุวรรณภูมิครับผมหรือว่าท่าตูมนะฮะเดี๋ยวจะ จัดส่งให้เพิ่นเบิ้งแล้วก็เฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ้งครับผม ครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับ ครับวันนี้ก็มีสินค้าครับผมสินค้าเราก็มี ผ้าเบาะมีเบาะครับ ฝาก FC ทางกทมหรือว่าภาคใต้อีสาน เหนือครับผมมีผ้าเบาะมีคอท่อมีทุกอย่างครับเราก็อัพทุกคลิปอยู่แล้วครับผมวันนี้ต่างหากครับเดี๋ยวจะพาไปดูการทำงานของพ่นสีครับผม เดี๋ยวทีนี้เริ่มจากเบาะนะเบาะมีหลายสีครับเนี่ย มีหลายสีสีชมพูสีดำแดงสีเขียวดำเดี๋ยววันนี้จะจัดร้านใหม่เดี๋ยวจะ อัพให้ดูตอนเย็นครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะคัดแยกออกมาครับผมครับฝากด้วยครับ FC สำหรับผ้าเบาะแล้วก็ เบาะครับเอาไปใส่นั่งเรียนก็ได้เอาไปใส่รถห่างๆอยู่บ้านก็ได้ก็งามครับโอเคครับ ตัวนี้เป็นสวิงอาร์มครับสวิงอาร์มของเทน่าครับผมเนี่ยของป๋า ครับอยู่สุวรรณภูมิท่าตูมครับผมนี่ครับ อันนี้ก็ต่อหางปลาได้แล้ว ครับตัวนี้มีขายครับขันภาษาอีสานมาเท่ากับมีขายหางปลาสวิงอาร์มพ่นสีเก็บงานให้ป๋าครับอยู่ที่ท่าตูมครับผม เมื่อวานแดดบ่ออกพ่นบ่ได้ปานไหน ครับพอละ ครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวถังครับตัวถังสีแดงครับผมพ่นสีแดงครับผมจะออกเป็นสีชมพูครับผมเพราะว่าแดดบ่ออกไปไหนครับนี่ฮะ นี่แหละปลามันยากคืออย่างนี้เฮ็ดแต่ละครั้งนี่ครับต้องเบิ่งแดดเบิ่งฝนแล้วก็เฮ็ดสีดามโค้งครับผมเก็บงานให้ครับอันนี้อย่าฝ่าเลขในป่าเด้อครับผมลูกน้องของก็มาวันครับผม ตัวนี้เป็นถังคอนคอร์ดครับผม คอนคอร์ด IK กำลังตีสีพื้นอยู่ครับผม กำลังเฮ็ดสีพื้นครับผมเดี๋ยวจะมื้อนี้จะขัดสีขัดเงาโป้สีโป้พลาสติกครับผมจะเฮ็ดสีให้ครับสำหรับป๋าคันที่ทำ RS หรือว่าคอนคอร์ดครับสไตล์คอนคอร์ด RS ใส่ถังคอนคอร์ดครับผมครับฝากกดติดตามครับไม่รู้จะสวยเท่าไหร่ครับผม ส่วนดามโครงก็มีเหมือนเดิมครับดามโครงครับ ดามโครงที่ใส่เวฟ125เวฟ110ไอ สปาร์คหรือต่างๆรุ่นต่างๆครับคาเซ่อะไรก็ได้นะขอให้ FC ได้โทรมาสายตรงหาผมครับว่าจะทำรถวิบากรุ่นไหน ใส่รถอะไรครับต้องการคำแนะนำแบบไหนงบน้อยงบมากให้โทรหาครับหรือว่าแชทหาได้แต่ว่าถ้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ก็ดีครับผมแต่ว่าบางครั้งผมก็มองเห็นบางครั้งผมก็ไม่ได้อ่านครับผมเพราะว่าผมมัวแต่ทำงานหลายหน้าที่อันนี้ฝาก FC ครับคือ จากสั่งของให้โทรหาก็ได้ อยาก ขอคำปรึกษาให้โทรหาก็ได้ครับคุยกันหาหน้าที่เข้าใจรู้เรื่องครับผมแต่ว่าถ้าเฮา แชทอยู่หัน3 ชั่วโมงก็บ่เข้าใจครับแล้วก็อีกอย่างครับบางทีตัวหนังสือมันทำให้คนผิดกันครับผมบางคนเข้าใจ ตัวหนังสือทำให้คนผิดกันก็คือหนึ่งอาจจะเข้าใจอีกแบบนึงครับผมแล้วก็ คนต่างของเข้าใจอีกแบบนึงครับขอรบกวนครับคลิปนี้จะเป็น ประสบการณ์หลายๆอย่างที่เจอมา ให้โทรหานะครับเด้อให้ FC โทรหามันสิง่ายขึ้นครับผม ดามโค้งเฮาภาษาอีสานก็คือดามโค้งสวิงอาร์ม โช้คหน้าครับผมพอมีทุกรุ่นครับผมมีทุกรุ่นภาษาเริ่มจะเป็นภาษาสกลนครแล้วบัด มีทุกรุ่นครับเรียบร้อยเก้าสปาร์ค เรียบร้อย10ไอเรียบร้อย25ครับผม อันนี้เขาสามารถ ใส่ได้เลยบ่ต้องตัดตัวถังครับผมบ่ได้ตัดตัวถังบ่ได้แปลงอหย่างมากมายครับ โทษที่ครับคนที่บ่เป็นช่างหรือว่าไม่เป็นช่างครับผมก็ทำประกอบได้ครับผมเฮ็ดได้เฮ็ดเองได้เพราะว่า ผมวางหมากวางแผนให้ไปแล้ว ใส่ไปปุ๊บเขาสอดเข้าปั๊บขันน็อตปั๊บใส่ผักตรงผักเข่าใส่ด่างโค้งด่างโค้งเข้ากะ เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับตรงรุ่นก็คือใส่ได้เลยประมาณนี้อันนี้สาธิตครับ ก็คือใส่ได้เลยเข้ากับเชื่อมได้เลย ดามโค้งมีประโยชน์หยังก็คือหนึ่งถ้าเข้ามาแข่งกับบ่ใส่ก็ได้บ่แข่งบ่โดดบ่จำเนินครับผมแต่ว่าตัวนี้ เขาสิเฮ็ดใส่เพื่อสวยงามครับผมบางคนงบน้อย ใส่บางครับใส่รุ่นบางเด้อบางคนงบหลายเฮ็ดแข็งแรงทนทานไปเลยก็ได้ใส่10 ปี20 ปีหอดรุ่นลูกบวชหอดอีหลาเอาหัวนะครับครับฝากไว้เลยครับผม ดามโค้งสวิงอาร์มนี่ปะไปดูอีก นี่ฮะอันนี้คือเทน่าของป๋าครับของป๋าอยู่ที่ท่าตูมครับ ครับตอนนี้ก็ขัดเงาลอกสี เดี๋ยวจะยิงทรายครับยิงทรายหยาบแล้วก็อาจจะทำสีหรืออาจจะยิงทรายหยาบก็ได้ดูที่ผลงานหรือว่า เบิ่งหนุ่มๆกันว่ามันสิมันซ้ำใดมือนี้ครับผม ครับอันนี้ทางน้ำมันครับเดี๋ยวจะเฮ็ดสีให้ฟ้าคันนี้สีจำแนงหน่อยครับผมเพราะว่า FC ครับกดติดตามมาใน YouTube ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวถ้า ผู้ใด กดติดตามหรือ FC เก่าครับให้คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะมีของแจกของแถมเสื้อหรือลดราคาอะไรหรือต่างๆนานาครับเดี๋ยวมีนำใจจากผมแน่นอนเพราะว่า ตะกี้กับบ่มีหยังกับบ่มี FC มาอุดหนุนผมครับไป ตัวนี้ก็ดามโค้งครับ ดามโค้งพ่นสีไว้ครับ มีฝาวาฬ มีเทนา มีใบลอยเกาโซนิกครับผม พิเศษก็จะมี เปอุ้มเครื่องครับผม หรือว่าอุ้มเครื่องของเวฟ110ของเวฟ125ครับผม มีครับผม อันนี้กะ เฮ็ดให้ราคาพิเศษสำหรับ FC ครับผม ฝากครับ อยากได้ดามโค้งรุ่นไหน อยากได้ สวิงอาร์มรุ่นไหน อยากได้เปอุ้มเครื่องรุ่นไหนให้ทักมา ตอนนี้พิเศษครับจากใต้ครับผมสั่งดามโครงแล้วก็อุ้มเครื่องของสปาร์ค135ซึ่งไม่มีใครทำ แต่นี่ก็เฮ็ดให้ครับทางนี้เฮ็ดให้แน่นอนรออีกจักมือเด้อป่าเด้อเพราะว่าลูกน้องเขาก็มาให้งานหมู่บ้านครับผมรออีกหนึ่งวันครับป๋าครับ FC จากใต้ จำไม่ผิดป๋าศรีนครอยู่ที่ศรีนครครับผม ชุดหน้าครับชุดหน้าเรามีหลายรุ่นครับผมมีตั้งแต่แกน30มิล แกน31มิลแกน33มิลครับผมโช้คหัวกลับ upside down ครับผมโช้คต่างๆอันนี้คือยังมาแปลงข้อครับ ตัวนี้คือเดิมๆอยู่ คันอยากได้คือเกาเดิมไปแปลงเอง ถ้าอยากได้ถืออันนึงก็คืออยู่ที่แกนโช้คครับแกนเล็กก็ขายถูกแกนใหญ่ก็ราคาแพงไปอีก แกน โตไปอีกก็แพงไปอีกก็อยู่ประมาณตามลำดับครับเพราะว่ามันจะไปตีราคาเดียวกันไม่ได้ครับผมราคาต้นทุนต่างกันเข้าไป ส่วนตัวนี้ ก็คือโช้คตลาดยางเดิมครับหัวจรวดขันมันโคเอิญกับหัวจรวดครับเป็นรุ่นดิสรุ่นดัมครับผมใส่ได้รุ่นที่สแมัช เวฟ125เวฟ100ครับ ส่วนมากภาคตะวันออกหรือจันทบุรีจะชอบครับผมอันนี้ฝากครับคู่ละพัน ครับผม หัวจรวดครับผมตลาดยางเดิมตอนนี้การแข่งขันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหลายสนามครับผมฝากครับตลาดยางเดิมครับมาใหม่ ครับใส่ได้มันนุ่มกว่ากันครับผมกับโช้คเก่าครับผมโช้คเก่าจะสปริงทีหรือ โทษทีก็อาจไม่นุ่มครับตัวนี้จะนุ่มดีครับผม ครับมีเยอะครับประมาณ10กว่าตัว10กว่าคู่ได้อยู่ครับผม ตัวนี้โช้คใหญ่สามารถแปลงใส่ทุกรุ่นครับผมแปลงใส่เวฟร้อย125มีรถข้างๆอยู่ข้างเราใกล้ครับผมแปลงได้ขอคำปรึกษาโทรหาครับผม โทรหาได้สำหรับคำปรึกษาจะใส่อะไรจะมีสินค้าตัวไหนงบกี่บาท ครับงบน้อยงบมากเฮ็ดได้เบิดครับผมขอให้ FC ได้ถามครับเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทักทายเฉยๆเดี๋ยวจะพาลูกพาเต้าไปซื้ออะไรในตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็จะกลับมาทำงานครับขอทักทาย FC แค่นี้กันครับสวัสดีครับ